สวัสดีครับวันนี้ อยู่กับ KKB Class Room นะครับที่ฟาร์มปลาบ้านฉันเองนะครับวันนี้เรามาตรวจเยี่ยมฟาร์มสักหน่อยนะครับไม่ได้มานาน จริงๆมันก็คือฟาร์มผมนี่แหละแต่ผมให้ แฟนดูแลไว้นะครับผมจะทำในเรื่องของงานวิจัยซะมากกว่านะครับ ก็วันนี้ผมจะนำปลาดุกอุย เป็นดุกอุยเผือกนะครับ กลับไปเพาะพันธุ์นะครับที่หน้าร้านนะครับ2ตัวตัวเมีย1ตัวตัวผู้1ตัวขนาดไล่เลี่ยกัน ขนาดไล่เลี่ยกัน ตัวเมียจะมีน้ำหนักมากกว่านะครับเห็นไหมครับว่า หัวหางเนี่ยเท่ากันเลยทั้ง2ตัวเนี่ย ตัวเมียจะมีน้ำหนักมากกว่าในขณะที่ตัวผู้จะน้ำหนักน้อยกว่าเพราะตัวเมียนะครับดูท้องเลยครับท้องจะอวบอ้วน ตัวผู้ตัวเรียวยาวเลยนะครับ นี่คือปลาดุกอุยเผือกนะครับ ท้ายทอยโค้งนะครับไม่แหลม ถ้าท้ายทอยเป็นหยักแหลม3หยักนั่นคือปลาดุกรัสเซีย หรือบิ๊กอุยนะครับ หัวหนา ดูด้านข้าง ปลาดุกอุยหรือปลาดุกนาเนี่ยเรียกง่ายๆสันหัวจะหนานะครับ จะหนาเลยแล้วก็สั้น ช่วงหัวมันจะสั้นแล้วก็จะหนา แต่ถ้าเป็นรัสเซียหยักตรงนี้ จะเป็น3หยักแล้วก็หัว จะยาวยาวกว่านี้เยอะ แล้วก็ช่วงความหนาของมันมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆลาดลงมานะครับในปลาดุกรัสเซียแต่ถ้าปลาดุกอุยหัวหนาหัวสั้น ท้ายทอยโค้งมนนะครับ เรามีไม่กี่ตัวนะครับที่เป็นปลาดุกอุยที่เป็นเผือกมีอยู่ในบ่อนี้ประมาณสัก 5-6 ตัวนะครับ แต่มีตัวเมียกี่ตัวเนี่ยไม่แน่ใจแต่ผมรู้สึกว่าจะมีตัวผู้เยอะกว่านะครับเพราะฉะนั้นคอกนี้ต้องได้ผลผลิต 100% นะครับที่เราต้องการเพราะว่าเราต้องการจะ ปรับปรุงพัฒนาสายพันธุ์นะครับเพื่อ จะเอาไปผสมปลาดุกรัสเซียในอนาคตนะเพื่อให้มันเป็นปลาดุกเผือกที่มีลักษณะใหญ่โตมากขึ้นตามที่เราต้องการครับโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะใส่ถุงกลับไปที่ร้านเพื่อทำไปเพาะพันธุ์ที่ร้าน ถ้าถามว่าทำไมไม่เพาะพันธุ์ที่นี่เพราะว่า ตัวการเพาะพันธุ์ปลาทั้งหมดเนี่ยผมจะต้องเป็นคนทำเองและดูแลเองเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนนะครับ ส่วนตัวแฟนผมเนี่ยจะดูปลาที่ฟาร์มเนี่ยคือเป็นปลาที่กินอาหารเม็ดได้แล้ว นะครับ การเพาะปลาไม่ยากแต่ต้องเป็นคนที่ละเอียดนิดนึงต้องใช้ความรอบคอบนิดนึงหมั่นสังเกตนิดนึงนะครับ ถึงจะ ทำให้เราประสบความสำเร็จได้นะครับ ก็อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะครับสำหรับมือใหม่แต่ส่วนตัวเนี่ยผมทำมานานแล้วเป็น10 ปีแล้วเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องยากอะไร แฟนผมจะดูแลที่ฟาร์มปลาบ้านฉันเองก็คือเป็นปลาที่กินอาหารเม็ดได้แล้วเท่านั้นนะครับแต่เดี๋ยวก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆนะครับก็อย่าลืมนะครับฟาร์มปลาบ้านฉันเองตอนนี้มี YouTube แล้วนะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะครับที่ฟาร์มปลาบ้านฉันเองและจะได้รู้ว่าผู้หญิงตัวเล็กๆก็สามารถเพาะพันธุ์ปลาได้ทุกชนิดเช่นกันนะครับเดี๋ยวผมจะเอาชุดนี้ใส่ถุงแล้วกลับไปเพาะพันธุ์ที่หน้าร้านนะครับ ฉีดได้ทั้งสองด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายหรือด้านขวาของลำตัวปลานะครับ เดินยาช้าๆนะครับ แล้วเวลาดึงเข็มมาก็ค่อยๆกดบริเวณที่ฉีดนะครับ กันยาไหลย้อนกลับนะครับ อันนี้มันอาจจะดูทุลักทุเลไปหน่อยนะครับ เพราะว่าผมถ่ายทำคนเดียวนะครับ ผมจะไม่เอาอีกมือหนึ่งจับนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอีกมือหนึ่งต้องจับโทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวมันเปียก ต่อไปก็เป็นเข็มที่2ฉีดตัวผู้ หนึ่งชุดเนี่ยจะฉีดปลาได้ประมาณน้ำหนักรวมนะ ตัวผู้กับตัวเมีย 40-50 กิโลนะครับ ฮอร์โมน1ชุดนะครับ ฉีดปลาได้น้ำหนักรวมประมาณ 50 กิโลนะครับ 40-50 กิโลเนี่ยได้ แล้วแต่ปลาด้วยนะครับ ถ้าเป็นพวกปลาสวยงามก็อาจจะประมาณสัก โอ้โห ถ้ายกตัวอย่างเป็นปลาทองเนี่ยก็ต้องมีเป็น100คู่เลยนะครับผม อันนี้ก็ฉีดตัวผู้นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะไปใส่อ่างที่เตรียมไว้เพาะพันธุ์นะครับ